โอ้โห โอ้โห หุย โคตรดีใจอ่ะ ได้เห็นอ่ะ โอ้ยแล้วกวางคือไม่ตื่นคนเลยอ่ะ อืม โหยดูดิ หมอกแบบแม่งตามพื้นน้ำเลยอ่ะ นี่ไง หุย ตรงนี้เหรอลานดูดาวอ่ะ คือสวยอ่ะ ดูสิแบบแสงคือแบบ twilight เลยอ่ะ เขาไม่ให้ขึ้นหรือเปล่า Good morning ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วเนาะที่เราอยู่ทุ่งกระมังนะคะนี่เรากำลังเดินขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะ เนี่ยระหว่างทางเขาก็แบบว่ามีเป็นแบบทะเลหมอกเนาะ แล้วก็แบบว่าเป็นแสง twilight อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยให้ดู My goodness โคตรสวยอ่ะ เนี่ยเนาะธรรมชาติจริงๆ เช้าตรู่ที่แสนสดใสนะคะ ในที่สุดเราก็เดินมาถึงทุ่งกระมังแล้วข้างหลัง โคตรสวยเลยอะแบบมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing แล้วแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรแบบห้ามพลาดเลยเนาะ นู่นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว แล้วนี่คือแบบ ดงแห่งทะเลหมอกนะคะ <sighs> ไปไปถ่ายรูปกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นต้นไม้เดียวดายนะคะ แบบว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเรามาที่นี่เราก็ต้องถ่ายกับต้นไม้ต้นนี้ เออ มันก็ยืนอยู่ต้นเดียวกลางอุทยาน อันนี้ก็จะเป็นกีบเท้าสัตว์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทรายเนาะ แล้วก็เนี่ยเราจะเห็นพวกรอยกีบเท้าต่างๆอะไรเงี้ย พี่ถ่ายรูปไปหน่อย ดูดิ นี่นี่ไก่ฟ้า ไก่ฟ้า ไม่กลัวคนเลยติ ว้าย สวยอะ
เข้ามาในเมืองครับ
ตัวนี้จะต้องเป็นตัวใหญ่ที่สุดแน่เลยอะ มันไล่คนอื่น
วอ
มื้อเช้าของเรานะคะ ก็จะมีข้าวไข่เจียวแล้วก็ต้มจืด เหมาะสำหรับคนที่ไม่เอาอะไรเลย <laughs> มาเลย อร่อยไหมคะ
อ๋อค่ะ
จะร้อนไหม
อ๋อ
เธอเธอพี่เสกไหน
จะเจอช้างจริงหรือเปล่าพูด
โอกาสมันยากอยู่นะ
เราไปไม่ถึงดิมันต้องสองสองร้อยสอง
โอกาสมันยาก
มันต้องเงียบจริงๆ
กิโล
ต้องเงียบจริงๆแค่เสียงกูโหเข้าไปแล้วอะ
แล้วเขามีหอคอยไหมคะแบบ
เขากำลังจะสร้างนะครับ
ที่แบบเราจะไปดูสัตว์อะไรเงี้ย
อ๋อ
มัน
ในระยะที่มันปลอดภัย
มันจะสร้างอยู่ประมาณนี้หรอ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเส้นไกล
อ๋อ
มานี่มันจะมีเส้นใกล้มานี่เขาจะสร้างอยู่ประมาณนี้แหละแถวนี้
อันนี้มีความชันไหมคะหรือว่า
ไม่ครับพื้นที่ราบ
พื้นที่ราบ
อืม มันก็น่าเดินอยู่หรอกสองกิโล
ตามบนหลังเขามา
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเส้นทางจริงๆอ่ะ มันจะมีป่าที่เป็นป่าดิบเขา แล้วก็ป่าทุ่งหญ้า แล้วก็ป่าสวนผสม
อ
อืม
อืม
ถ้าเดินสอืงกิโล
ม
ฉันชอบฉันชอบอะไรแบบนี้เยี่ยมบ้านสัตว์ป่า
แต่ว่าที่เขาจะทำเส้นเส้นเส้นทางใกล้ๆก็จะตัดจากนี่ประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง
อ๋อ กิโลครึ่ง
เพราะว่า บริเวณนี้ที่ไปดูซากช้างเมื่อกี้น่ะอาคารวิจัย
อ๋อ
บริเวณนั้นก็ยังเป็นป่าส่วนผสมอยู่เหมือนกัน
อื
อืม
ม นี่เป็นรอยเล็บของหมีนะคะ
เขาหมีอะไรคะ
นี้
หมีควายหมีหมาหมี
เราจะรู้ได้ก็คือต้องมีการวัด
อ
รอยืก็คือจากหัวแม่มือไปหานิ้วก้อย
ม
ถ้ามากกว่า สิบเอ็ดเซนติเมตรขึ้นไปถือว่าหมีควาย
อะไรอ่ะ
อืม
มันหัวโป้มือมันบ่ครับ
ค่ะ
โป้มาหานิ้วก้อยนะวัด
อ๋อ
อ
ผ่านมา
อันนี้โป้สิ
่า <laughs> ทางหน้าหลงจริงๆแหละ
เออ
คือเส้นทางมันไม่ชัดเจนไง
ใช่
อาจจะแบบออกนอกเส้นทางได้เงี้ยต้องมีเจ้าหน้าที่มา
ที่ที่เคยเล่าให้ฟังไงที่ฉันหลงทางตอนที่เป็นลูกเสือ เพราะว่าเพื่อนกูหันลูกศรผิดทางหันแกล้งอะ จนคุณครูต้องเดินตามหาเพราะว่ามีอยู่สามกองที่ไม่เข้ากลุ่ม
อืมอืม
ฉันแทบฉันแทบตีกลุ่มนั้น
ใช่ไหม
เออที่ฉันเป็นหัวหน้าหมู่ หัวหน้าแก๊ง
ร้อนอีหลี
หัวร้อนเนี่ย
รอยหมูป่านี่เหรอ
รอยหมูป่าใช่
ถ้าหมูป่ามันจะมันจะ
เขามาขุดหารากเนี่ยเหรอคะ
มันจะเป็นอัน วงกว้างบ่คือพวกเหม็นพวกเหม็นจะเป็นหลุมหลุมเดียว
อืม
นี่ไงต้นไทรที่เราจะมาดูกันนะคะ
หามุมไม่ได้
หุยคือแบบ
แต่ใหญ่อะ
แค่รากอะ แค่รากคือแบบที่สุดแล้วอะ
ประมาณคันสันทันสันนิษฐานอายุนี่น่าจะประมาณกี่ปี
ประมาณสองร้อยครับ
สองร้อยปี
สองร้อยปี
ดีใจจังเลยอ่ะ
อืม
ต้นใหญ่จัง
อันนี้เป็นกวางป่านะคะ